แทงอีกแล้วเหรอ พี่แทงแล้วเหรอ
แค่เล่นตัวเดียวดิ เฮ้ย เออตื่นแต่เช้าเอ้ยไปเผาอาจารย์ อาจารย์พาว่าไปกินมั่งคืนเลย แต่ละกินกินโมง
เจ็ดโมง
กินโมงครึ่งไปอ่ะวิไลอ่ะ
เจ็ดโมงเหรอ
เครื่องร้อนจัดอ่ะ
อะไร เอ้ย
ชั่วโมง
พัดลมอยู่ตั้งตรงนู้น
ไม่มีคนดูเลยเลย คนดูไม่มีเลยเลย
ใครตามใครตาม
ถ้าเราเห็นสีนะแบบกันถึงอะไร
แอะอยู่เลนมังกร
กดตูด
ลุงก้อนเหรอ อ๋อพี่ไปนี่แล้ว
ดีมากเลยลิลิส
กำลังไปกำลังไป
หายังไม่ให้
กลางซูเปอร์แมนนะดูด้วย
ซุปเต็งไปดูซุปเลยเต็ง
เอ๊ะ
ซุปเปอร์แมน
ซุปไก่สกัด
โอ้ยกระตุกจัดว่ะ
จะสู้มันได้ไหมเนี่ยซูเปอร์แมนเนี่ยเอ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามาอย่างนี้
มาดันป้อมมาดันดัน
อย่าทำอย่างนี้อย่า
ดันป้อม
ได้เย็น
อะไรวะกระตุกอะไรวะ
ข้างบนข้างบน
เออ
เหมือนใครแวบแวบก็ไม่รู้ ไปหาข้างบน
มันอยู่กับตัวเลน
เอามันสิเออกลัวอะไรหรอกตัวเดียวอ่ะ
ไม่ได้อยู่ใกล้พัดลมเลย เพิ่งเปิดไมค์อ่ะ
ทุบมาทุบมาทุบมา
เปล่า
อยู่บนเขาอะเนี่ย
ไอ้เหี้ยทุบลงด้วยว่ะไอ้สัส
อันนี้นะ เอาเร็ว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 เอาเร็วเอาเลยเอาเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละจบ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
หนึ่งตัว ไม่รู้ไม่รู้ใครได้ เอาเร็วมังกร
มังกรมังกรมังกร
ตาย
อ้าว
นานีนานี นานีมิยะสวัสดีครับ
นี่แน่ ใช้ skill เล่นเฉย
ลุกมา ตีมาแล้ว
อืม
เอาเลยไหมล่ะ
ๆเฮ้ย
เอาเลยไหมล่ะตัวเดียวเนี่ย
ไม่นี่มาจากไหน ไปช่วยแล้วข้างบนไปช่วยแล้ว
โอ้ป้อมแตกไหมเนี่ยไม่แตก
แต่วิ่งช้ากว่าจะไปถึงเอ้ยลิงลิงลิง อย่าตายแล้ว เอ้ยอีกนิดเดียว <laughs> นู่นเลยไปนู่นแล้ว
ลิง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  ทั้งคู่อ่ะทั้งคู่อ่ะ
เอ้ย skill ไม่มา skill ไม่มาเร็วๆ skill มาเร็ว
มันมาแล้วมันมาแล้วลิงมาลิงมาลิงมา
ที่ครับ เอาซูแมนก่อนซูแมนก่อนซูแมนก่อน
ๆตึง
สู้ตาย สู้ตายแล้วสู้ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยโดดบ้าไอ้สัส
โอ้โหไม่ตาย
ป้อมป้อมป้อมได้ไหม
ไม่ตายไม่ตายอยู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 ่ ว่าไม่โดน
ไปกลางแล้วนะ
กระตุกจัดอ่ะ
เดี๋ยวช่วงนั้นไม่วันกระตุก
กระต่ายน้อยหอยสัง
เฮ้ยทำทำไมบนเงียบจังบนอ่ะ
นี่แน่
บนเงียบจัง
เอ้ยซุปมาซุปมา <laughs>
ตายแล้วตายแล้วนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
บนหายบนหายอ่าซุปอยู่บนนะ
สองตัวสองตัวไปช่วยบนเลย
เดี๋ยวไปช่วยนะแป๊บหนึ่ง มาแล้ว
ไอ้ป้อมมันยิงเราเนี่ย
อ้าวอ้าวค้าง มาแล้ว
ค้างเงี้ย
ฝากตรงกลางด้วย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแวบแวบอยู่ในพุ่มไม้
กลางสองคนนะ
กลับเลยก็ได้กลับเลยก็ได้กลับแล้วเดี๋ยวกลางแตก
ไปแล้วด้วย
กลางสองคนกลางสองคน ผู้หญิงครับผู้หญิง
ข้างบนกระต่ายน้อยกำลังวิ่งไปหา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถอยดิถอยดิ
อ่ากระต่ายลงมาแล้วนะ อืมกระต่ายอยู่นี่
ใครตายหนึ่ง
อืม
น้องชายสุดที่รักตัวเองไง
อ่าต้นตายต้น
<laughs>
ฮะ
อ่าบนได้ไหมบนได้ไหม
ข้างล่างซุปไปข้างล่างซุปไปครับผม
ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยให้เอา เดี๋ยวขอตู้หนึ่ง ตู้หนึ่งขอตู้หนึ่ง
ซูเปอร์แมนนี่วิ่งไปทั่วเลย
ช่วยพี่ก่อนช่วยพี่ก่อนพี่ตายแล้ว
ไม่ทันแล้ว
อ๋อแรก
เฮ้ยลิง
ป้อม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 ก่อนป้อมก่อน
ลิงมาจากไหนเนี่ย โอ้โห
ครับเดี๋ยวจานพี่ครับเดี๋ยวจานพี่
<laughs> ลิงมาก็ไม่บอก
อะไรอะต้องวิ่ง
กลางแตกนะกลางแตกนะ
บนล่างบนล่าง
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยกลางเสียชีวิตไป
วิ่งมาวิ่งมา
เออ
เก็บเลือดดิเก็บเลือดนั่นแหละ
ฆ่าไม่ได้เหมือนกันตายแล้วหนึ่ง
บนบนก่อนบนก่อน
อืม
นายวิ่งช้าจังเลย
เป็นกลุ่ม
เล่นเมจก็เสียเปรียบ
ตัวไปใกล้ตัวไปใกล้เอาตัวก่อน
กระต่ายมันจะฆ่าเขา กระต่ายต่อเลย
อะไร
ไอ้เหี้ยมันจะบันทึกอะไรนักหนาวะ
ที่อ่านไม่ทันบางอันที่อ่านไม่ทัน
กลาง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 
นี่คือวิ่งวิ่งท่วมแบบไม่ใช่เลย
ไม่ไปแล้ว
ทำไมวิ่งกันเร็วจังเลยทำไมวิ่งช้าช้า
เจอลิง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 
ไหวไหมลิงอ่ะ
โอ้ยตีไม่เข้าแล้ว
อ๋อ ลุมเราทำไม
เล่นแท้งไม่ต้องกลัวลิงหรอก
ช่วยไหมล่ะ
ต้องอยู่ใกล้ๆน้องบูมไว้
อืม
เฮ้ยลิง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 
ลูกค้าง อือหือแม่งไถที คลิปหายหมดเลย กลับเพิ่มกลับเพิ่มปั๊บปั๊บลิงมาลิงมาลิงมา กลับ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 สิกลับสิ
ลิง
เอาเอามันมา
กลับสิ
ไม่ได้
กลับสิ
ลิง
ยังอยู่อีก
มาดิ
กลางกลาง
มามา
โอ้โหโดนลุมมีแบบเอ้ย
เมื่อ เมื่อกี้มันหน้ามากเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิงลิง
บวกไม่บอก
เฮ้ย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  เอา
ไม่เข้ากันล่ะโอ้ย
เอา เอามีบอกมีกล่าว
ไอ้ลาทำไม
เฮ้ยซุปมา ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอฟ พี เอส ตกเหลือหก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้เนี่ยต้องช่วยคนนี้เนี่ย
ใครอยู่ตรงกลางเอ้ยอีกนิดเดียว
รอดไว้ต้อง
เกือบ
สี่สิบเอ็ดอ่ะ
รอดเถอะ
เกือบไปล่ะถอยถอยถอย
เอาคนเดียวเลยนะเดียวเลยได้คนเดียวเลยคนเดียวได้
จะตายนะเนี่ย เอ้า
ไปไม่เล่นตัวล็อก
โอ้ยก็ให้เล่นตัวอื่นบ้างอะไรบ้าง
ไม่ไม่ตัวล็อกจะได้เปรียบกว่านี้
โอ้ตายหนึ่งแล้ว
แต่ตาหน้าเล่นให้
อ่าได้ได้ ราคาได้เว้ย
เดี๋ยวไปป้อมล่างแป๊บ
ยิงก่อนปะ
ป้อมบนหน่อย
เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง เอา เอาเลยเอากระต่ายเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็ถ่ายจังเลยซูเปอร์แมนเอ้ย
ลิงอยู่ไหนวะ อ้าวมันอยู่นี่เว้ย
ลิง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 
หนีก่อน
มีลิงไม่ดีเลยไม่ค่อยรู้ว่ามันมาตอนไหน
โอ้โหดูดิสิบสามอ่ะเอพีอ่ะ
เฮ้ย
เออสู้ไม่ได้อ่ะ
ใครแวบๆอยู่ตรงนั้น
เอาทุเรนทุเรนอยู่นี่
ยื้อได้อยู่ยื้อได้อยู่ยื้อได้อยู่
อ่ะช่วย
อ่าสบายเนี่ยมาอย่างเงี้ย เสร็จสิ
อะไรล่ะ
เอาค่ะได้เฉยเลย ลิงนี่ต้องอยู่กัน
เอฟพี เอสสองครับผม
อ่ะพี่ตกอ่ะ เครื่องมันร้อนพี่ตก
มันต้องมากระโดดใส่หัวเขาแน่เลยลิง
นู่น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 
ไปบนแล้วลิงบนบน
หูบนเต็มเลย
ไอ้พวกนี้เล่นแปลกไหม มันโคตรแปลกเลย
บนบน
มันไปเป็นกลุ่ม
กำลังมา
เอาเล่นกันนะตัวนั้นเนี่ย
เอายังเอายัง
เอาเลยเอาเลยรอเลยรอ ลิงหายลิงโอ้โหลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่เป็ดสิ่งเนี้ย เรียบร้อยครับผม
อะไรวะ
คลองได้นะคลองได้นะเราอ่ะ
เลือดทิ้งนิดเดียวเอง
มามาตีกองกันมา
คลองไหมคลองไหมคลองเรือปะ
เอาเดี๋ยวเข้าเข้าก่อน
ลูเมียเดินช้ามา
ใช่สิ ผิดตลอดแหละ โอ้
นักแบบอ่ะแบบอ่ะ
ไม่หอมไม่หอมไม่หอม
คนสวยก็ต้องเดินช้าๆอย่างนี้แหละแหม
แล้วทำไม เอฟ พี เอส ตก ตก เอามันสิเอามันสิ เรียบร้อย
อ้าวทำไมกลับกันมาล่ะ
ได้ละ
ช่วยดีก่อนช่วยดีก่อน
เอาเลยไม่ไม่ไม่
เอา
แทงชนแทงแม่นั่นหรอกเฮ้ยเดี๋ยวไปตีกระต่ายข้างบนนะ
ได้ได้ดิ
เราต้องไปกันเป็นกลุ่มไม่อยากอยู่คนเดียวเด็ดตาย <laughs> ลิงชอบมาหา
วิ่งไวๆสิ
ก็มันขาสั้นมันก็วิ่งได้แค่นี้แหละ เย้
เสร็จสิอย่างนี้รอบเดียวนัดเดียวจอดยังไงล่ะ
ดูท่าเดินนี่สวยงามมากเลยอย่างกับนางแบบ
คอม
นี่
เสร็จครับเสร็จครับเส่ร็จตอนนี้ครับ
นี
ไม่ได้ค่าสักตัวเลยเว้ย
คีบหาย เคลียร์คลีบอ่ะ
เวลาเข้าเนี่ยมันชอบกระตุกนะ
ใช่
เป็นไงวะเนี่ย ต้องเอาเครื่องใหม่ เอาก่อนนะเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้ากัน
ลิงยังไม่เกิด
ป้อมดินะป้อมดิ
ดันอยู่ดันอยู่
ไปแล้วตัวใครตัวมัน
<laughs> มาช่วยดันป้อมนี่
ดีวะ
<laughs> มาดิ
กลับเถอะกลับเถอะ
เอ๊ะอยากได้มานาจังเลย อยากได้มานาจังเลย เสียงหัวเราะน่ากลัวมากเลยตอนนี้ <laughs> ตื่น
ลิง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 ขอตีลิงนะ ลิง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 มาไหน ลิงนี่อื้อหือ
เอ๊ะตาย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 
เราเราโคตรแรกไอ้เหี้ยเอ้ย
ซุปไก่สกัด เฮ้ย อะไรลอยมา
ขอจังหวะขอจังหวะฆ่า ขอจังหวะฆ่าครับ
กลับก่อนเมียนติไม่เมียนติกลับก่อนกลับก่อน
เออ
ไม่มีกลับผมไม่มีกลับ
พี่พี่พี่คนเดียวก็เสร็จหมดแล้วนะแค่เนี้ย
ผมไม่มีกลับ
จบเลยก็ได้นะแค่เนี้ย
ไปทำอะไรในป้อมเขาล่ะนั่น <laughs>
อย่ามีส่วนร่วมอย่ามีส่วนร่วม เรียบร้อย
นี่
เอา
<laughs>
ตีป้อมตีป้อม
ป้อมดีแค่นี้อ่ะ
รีบทำไมไม่ต้องรีบหรอก
เอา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 ตายตายตาย
<laughs> แต่ละ
เย่ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่มีค่าก็